ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ พระเจ้าที่รัก ลูกขอคุกเข่าลงตรงหน้าพระพักตร์พระองค์ เวลานี้จิตใจของลูกเป็นทุกข์ระทมยิ่งนัก ลูกรู้สึกเหนื่อย ท้อแท้และสิ้นหวัง ความกลัวเกาะกุมหัวใจของลูก ลูกรู้ว่าเป็นเวลาที่ลูกต้องอธิษฐาน ขอพระเจ้าทรงปกป้องความคิดของลูก ให้ลูกมีท่าทีที่ถูกต้องต่อสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ผู้ทรงครอบครองชีวิตของลูก ผู้ทรงปกป้องและดูแลชีวิตของลูก ขอทรงโปรดประทานความเชื่อให้แก่ลูก ขอให้ดวงตาของลูกจับจ้องอยู่ที่พระองค์ ไม่ใช่ปัญหาหรือความทุกข์ยากที่กำลังเผชิญ ขอให้ลูกวางใจในถ้อยคำในพระสัญญาของพระองค์ ขอให้ลูกเข้มแข็งและเดินไปในหนทางที่ถูกต้อง ขออย่าให้เท้าของลูกต้องล้มลงในการทดลองใดๆ ขอพระเจ้าทรงปกป้องจิตใจของลูก ให้ปากของลูกเต็มล้นไปด้วยการสรรเสริญการขอบพระคุณ ขอให้ลูกนิ่งสงบท่ามกลางความรักของพระบิดา ขอประทานกำลังที่สดใหม่ให้แก่ลูก เพื่อลูกจะบินขึ้นเหมือนนกอินทรีขอให้ลูกเชื่อวางใจได้อย่างแท้จริง ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1